ค่ะ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมทองนะคะ นี่ยังไม่ได้ที่เท่าไหร่นะคะ ยังไม่แก่นะคะ ก็คือต้องรอเขาก่อนนะคะ เป็นกล้วยหอมทองนะคะ เริ่มจะ ถ้าลูกแก่ก็จะเหลี่ยมก็จะไม่มีนะคะ ก็จะเป็นกลมๆลูกยาวๆ เหลี่ยมไม่มีนะคะ ก็จะไม่มีเหลี่ยม ถ้าลูกเขาแก่จัดนะคะ ก็จะไม่มีเหลี่ยมนะคะ ค่ะ นี่จะเป็นกล้วยหอม คละกันไปไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมทองอร่อยมาก อันนี้จะเป็นต้นเงาะนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นเงาะโรงเรียนนะคะค่ะต้นก็ไม่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นกล้วยหอมทองอันนี้ ยังนะคะยังไม่แก่นะคะ